กลายเป็นประเด็นดราม่าอีกครั้งเมื่อหมวดอ๋อ พลตำรวจเอกรณกร อดีตคนรักของนักแสดงสาวแอฟทักษอรที่โผล่มากดไลค์ในอินสตาแกรมของกระติกและแซนที่เกี่ยวกับคดีแตงโมตกน้ำ ก่อนที่หลังจากนั้นหมวดอ๋อได้โพสต์ข้อความผ่านอินสตาแกรมว่าทุกชีวิตย่อมเดินไปตามกรรมที่เราได้ทำไว้ ไม่มีใครหนีพ้น อย่าไปว่าใครที่เขาไม่ได้คิดเหมือนเรา เพราะมันจะติดกรรม ก่อนที่ต่อมาจะมีคนเข้ามาคอมเมนต์เห็นด้วยกับโพสต์ดังกล่าว โดยระบุว่า เห็นด้วยอย่างยิ่ง โคตรน่าสงสารเลย น้ำตาไหล สงสารทุกฝ่ายเลยจริงๆ แล้วยังโดนโจมตีจากคนที่เหมาสรุปจะให้เขาผิดให้ได้ ถึงกับต้องเลิกดูข่าวเลย อย่างไรก็ตามมีหนึ่งคอมเมนต์ระบุว่า พฤติกรรมบางอย่างมันน่าสงสัย จนทำให้สังคมเชื่อว่าไม่ใช่อุบัติเหตุอะค่ะ แล้วคุณบอกอย่าไปตัดสินใคร แต่ทำไมคุณฟันธงว่าเป็นอุบัติเหตุไปแล้วอะคะ หน้าไม่อาย งานนี้ชาวเน็ตถึงกับซัดว่าการที่หมวดอ๋อโพสต์แบบนี้ เพราะต้องการแก้ตัวแทนกติกหรือเปล่า